ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ อะ เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศ
เสาร์อาทิตย์ก็
ค่ะ
เสาร์อาทิตย์ก็เรียนเรื่องจิตไปละใครคิดว่ามันเปลี่ยนชีวิตตัวเองนะ
ค่ะ
เปลี่ยนไหมฮะถ้าเปลี่ยนก็พิมพ์พิมพ์หนึ่งมาชีวิตมันเปลี่ยน
<chuckles> ชีวิตเปลี่ยน
สิ่งสำคัญก็คือส่วนกายเนี่ยก็คือเรื่อง
ค่ะ
System Trade เนี่ยเป็นเป็นเรื่องกาย
อา ค่ะ
ของคนที่จะเทรดนะไม่ใช่คนที่ลงทุนนะ
อะฮะ ค่ะ
แต่มันก็สอนเรื่องลงทุนด้วยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าใครคิดว่าเรียนแล้วนะชีวิตมันเปลี่ยนแน่เลยฉันเปลี่ยนชีวิตแล้วฉันจะดีขึ้นนะฮะคุณพิมพ์หนึ่งมานะครับ
ถอดจิตและวิญญาณมา <laughs>
มันเป็นตัวหลักที่คุมระบบนะให้ระบบทำงานไม่ทำงานเรามาดูเลยนะครับว่าถ้าเราดูทุกอย่างด้วยความเป็นกลางเนี่ยเราจะทำอะไรกับอะไรบ้างโดยใช้ระบบ
ค่ะ ค่ะ
สี่บวกหนึ่ง ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะ
ค่ะ
เพราะสองวันของ System Trade ตัวของ Psychology เนี่ยมันเป็นครั้งแรกนะฮะที่สอนเหมือนสอนตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาเนี่ยมันไม่เหมือนสอนที่อื่นนะ
ค่ะ อืม
มันสอนแล้วก็คือมันมีเรื่องของการทำคุณต้องไปทำการบ้านมาเออสอบทำการบ้านมาแล้วก็คุณก็จะต้องรู้ว่าคุณเหมาะที่จะเล่นหุ้นไหมเอางี้ดีกว่าเหมาะจะเทรด
เวิร์กช็อปส่งการบ้าน อืม
ทีเฟกไหมอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนจะเข้าใจเลยว่าถ้าจะจะเทรดจะซื้อหุ้นอะไรให้กำไรเนี่ยมันไม่ใช่ดวงแล้วครับมันเป็นขึ้นอยู่กับตัวเราเองทั้งหมดเลยนะครับบางคนก็ยังไม่รู้ว่าสติคืออะไรเลยพวกนี้มันก็ไม่รอดหรอกนะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับบางบางคนก็ไม่รู้ว่าถ้าถามนะวิเคราะห์อยู่เนี่ยแล้วเราเล่นขาดทุนเนี่ยมันจะขาดทุนไปตลอดชีวิตถ้าคุณยังถามอยู่ซื้อได้ไหมขายดีไหมเลยเนี่ยยังไงคุณไม่มีทางกำไรตลอดชีวิตถ้าคุณยังถามแบบนี้อยู่นะครับนะครับอ่ะมาดูเอา ทีเฟกก่อนนะฮะ
ค่ะ
พอ ทีเฟกปั๊บเนี่ยเราต้องเปิดภาพใหญ่ก่อนนะคือจะเป็น SET SET ห้าสิบอะไรก็ได้เราต้องเปิดก่อนนะว่ามันมีสัญญาณในระดับใหญ่หรือยังนะฮะเราเห็นว่าใน time frame มันเนี่ยยังเป็นขาลงอยู่นะฮะแต่เป็นการ rebound เนี่ยเรียกเราเรียกว่าการ rebound นะยังไม่ได้เป็นขาขึ้นแนวต้านก็อยู่ที่หนึ่งสองสามศูนย์นะครับเราก็มาดูต่ออันนี้นะครับนะครับ time frame week เนี่ยมันก็จะบอกว่าเฮ้ยแนวต้านมันอยู่ตรงเนี้ยหนึ่งสองสามหนึ่งนะฮะของเซตหนึ่งสองสามหนึ่งนะฮะการขึ้นมาตรงเนี้ยมันก็ขึ้นมาแบบรุนแรงแล้วสัปดาห์นี้มันก็ควรจะพักนะฮะพักก็เป็นได้แค่ doji ไม่ใช่เป็นแท่งแดงมันบอกแบบนั้น
ค่ะ
โดจิแปลว่าเปิดที่เท่าไหร่ล่ะเปิดที่หนึ่งสองหนึ่งสามอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยสัปดาห์เนี้ยทั้งสัปดาห์เนี่ยต้องปิดให้ได้ที่หนึ่งสองหนึ่งสามโดยจำนวนวอลุ่มต้องลดลงแบบมีนัยสำคัญ
อืม ค่ะ
ครับไม่เช่นนั้นเนี่ยมันจะแปลว่าอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการจบนะฮะการขึ้นมาหนึ่งรอบนะฮะตรงนี้ขึ้นมาหนึ่งรอบแล้วนะครับ นะครับ ขึ้นมาหนึ่งรอบ แล้วก็เริ่มอ่อนแอลงในวันนี้ ยังนะฮะวันนี้ก็ยังนะวันนี้ก็ยังไม่บอกว่าไอ้แท่งแดงแท่งนี้ยืนยันว่าเป็นสัญญาณ short ยังไม่ได้ยังไม่ได้บอกนะครับยังเป็นการเสี่ยง short อยู่ถ้าใครเล่น ทีเฟกนะ ที่บอกก่อนว่าการวิเคราะห์เซ็ตมันไม่เกี่ยวกับการไปเล่นหุ้นนะฮะ มันเป็นการเกี่ยวกับการเล่น ทีเฟกเท่านั้นนะฮะ
ค่ะ
อ่ะเราดูต่อเราเห็นว่า อ๋อ ถ้าหลุดหนึ่งหนึ่งเก้าห้าเนี่ย นะครับเซ็ตหนึ่งหนึ่งเก้าห้าเนี่ยเออมันน่าจะ confirm ต่อไปนะว่าไอ้เราที่เราเสี่ยง short ตอนที่มันเด้งขึ้นมาเมื่อเช้าเนี่ยมันน่าจะถูก แต่ถ้าไม่ถูกคุณยังต้อง stop loss คุณต้อง stop loss อยู่นะฮะ เราถามว่ามันถูกไหมล่ะมันไม่มีอะไรบอกว่าถูกหรือไม่ถูกเพราะว่าถ้ามันถูกเนี่ยมันแปลว่ามันก็จะลงไปโซน หนึ่งพันห้าสิบ ใหม่ ซึ่งมันก็ยังอีกร้อยห้าสิบจุดถ้า ทีเฟกก็อีกร้อยจุดมันไม่ได้มีปัญหาอะไร นะครับถ้าใครเรียนจิตวิทยาก็คือเรื่อง reference point ก็จะเข้าใจว่ามันไม่เกี่ยว มันไม่เกี่ยวกับเรื่องราคาอะไรทั้งสิ้นนะฮะ ครับ เพราะฉะนั้นพอเรามาดูตรงนี้มันจะตัดตอนมาแล้วว่าไอ้ time frame day เนี่ยอ๋อมันก็มีเหตุผลนะในการที่มันจะต้องถูกขายถูกเจ็ดเก้าหกเพราะเมื่อเช้ามันขึ้นไปเจ็ดเก้าหนึ่งนะฮะมันก็ใกล้ๆแนวต้านเนี่ยของ time frame day นะครับ อันที่สองก็คือมันอยู่ห่างจากเส้นสิบ day ค่อนข้างที่จะเยอะการลงมาแถวเจ็ดห้าสามก็เป็นเรื่องธรรมดาของขาขึ้น ไม่ได้ไม่ได้ผิดอะไรนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็การขึ้นมาแถวแนวต้านแถวเนี้ย ตลาดไหนในโลกมันก็ต้องย่อนะฮะ อ่ามันจะต้องย่อแหละมันก็เป็นเรื่องของระบบที่ธรรมดานะฮะ นะครับแต่ถ้าคุณเป็นนักการพนันเนี่ยเมื่อเช้าคุณต้อง short ไปละ
Action short มาแล้วนะฮะ
นักการพนันก็คือว่าถ้าแทงผิดด้านก็คือต้องยอมนะฮะเพราะเมื่อเช้ามันเปิดโดดนะคุณก็ short ไป แต่มันไม่ได้บอกว่าการ
อืม
short นั้นนะคุณจะชนะ คือเพราะว่ามันเป็นทฤษฎีรู้งี้ไงแต่ระบบมันพอบอกได้นะฮะว่าการขึ้นมาเร็วๆแรงๆเนี่ยโดยที่ ใช้หุ้นหนึ่งตัวเพราะฉะนั้นเหตุผลก็อยู่ที่ว่าไอ้หุ้นหนึ่งตัวคือเดลต้าตัวนั้นเนี่ยมันจะลงหรือไม่ลง อ่ามันก็จะโยงไปนะฮะ นะแล้วก็เราก็ดูไปนะฮะว่าถ้าคุณ
ค่ะ
short ไปแล้วเมื่อเช้าตรงราคาเปิดนะฮะ แล้วถ้าวันนี้มันขึ้นมามันกลายเป็น doji อ่ะ ถ้ามันเป็น doji ก็แสดงว่า
อืม
คุณเนี่ยอาจจะผิดในการ short เมื่อเช้า อ่าแต่ถ้าเป็น doji เนี่ยมันแปลว่าอะไรมันแปลว่า พรุ่งนี้ต้องขึ้นต่อเลยนะ
ค่ะ
แปลว่าถ้ามันไม่ได้เป็นแท่งแดงคุณต้องปิดก่อน แล้วถ้าคุณคุณไม่ปิดล่ะถ้ามันเป็นแท่งแดงก็ไม่ผิด เพราะพรุ่งนี้มันเปิดโดดอีกมันก็เป็น short อีก อ่าเพราะขาขึ้นเนี่ยมันจะไม่เปิดนะฮะ แต่ถ้ามันจะขึ้นจริงเนี่ยมันต้องปล่อยให้การปรับฐานลงไปที่แถวเจ็ดห้าศูนย์ เจ็ดหกศูนย์ โดยการลงไปโดยแบบที่ไม่ได้มี volume เพื่อลดการ oversold ขึ้น คือหุ้นขาขึ้นเนี่ยมันจะต้องแบบ ม่อนมันต้องให้คนที่เป็นนักเก็งกำไรขายออกโดยการลง
ค่ะ
แล้ว volume หายและเจ้าเนี่ยยังเอาไปต่ออยู่ด้วยปัจจัยอะไรก็ไม่รู้ของเจ้านะฮะ
ค่ะ
คือแปลว่าเดลต้าอาจจะขึ้นไปสูงกว่านี้อีก ถ้าถ้าดูตอนนี้นะฮะ ขึ้นได้ไหม คืออย่างนี้ม่อนหลักการลงทุนเนี่ยมันมีอยู่งี้ซื้อหุ้นดีที่ราคาแพงยังดีกว่าผู้ซื้อหุ้นไม่ดีที่ราคาถูก
ค่ะ ค่ะ
เข้าใจไหมฮะ เดลต้าเนี่ยเป็นหุ้นดีแต่ราคาแพง เพราะนั้นการที่พี่แนะนำให้ซื้อเดลต้าที่หกสิบเนี่ยเป็นการซื้อหุ้นดีที่ราคาถูก แต่พี่ไม่แนะนำให้ซื้อเดลต้าแถวนี้เพราะเป็นหุ้นดีที่ราคาแพง
ค่ะ
แต่ถ้าจะซื้อแล้วติดอยู่เนี่ย ก็ยังดีกว่าไปซื้อหุ้นที่ไม่ดีแต่ราคาถูก พอเข้าใจไหมฮะเหมือนไปซื้อ อี เอ อะไรเงี้ยมันเป็นหุ้นดี
อืม
มันมันเป็นเป็นหุ้นไม่ดีอ่ะแต่ราคาถูก
ถูก อือฮึ
มันมันจะเป็นเรื่องที่แตกต่างกัน
ค่ะ
นะครับ นะครับมันก็จะมีอย่างอื่นอีกนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้จะไปตัดสินว่ามันคือ short แล้วเนี่ย มันก็คือเป็นการตัดสินแบบนักการพนันคุณเป็นไหม ถ้าคุณเรียนจิตวิทยาคุณจะรู้ว่าคุณเมื่อเช้าคุณต้อง short ถ้าคุณเป็นนักการพนัน แต่ถ้าคุณเป็นนักลงทุนเนี่ย
ค่ะ
นะครับหมายถึงว่า short ทีเฟกเพื่อถือเล่นรอบเนี่ย คุณรอเมื่อไหร่ก็ได้ยังรอได้อีกตั้งเยอะเออมันไม่จำเป็นต้องรีบนะฮะเพราะว่าถ้ามันถูกเนี่ยไอคนที่การพนันมันถูกเนี่ย
หลุด อืม
ลงไปเจ็ดห้าศูนย์มันก็ปิดแล้ว
ค่ะ ใช่
แต่ถ้าเรามา short ที่ตอนมันหลุดนะฮะเจ็ดห้าศูนย์เนี่ยเราอาจจะได้ลงไปที่ร้อยร้อยจุด
ร้อยจุด ค่ะ
เออมันจะต่างกันมันจะต่างกันเพราะนั้นเนี่ยไอ้ทีเฟกเนี่ยมันก็ใช้ ใช้ใช้ได้นะฮะ
อืม
นะครับแต่ตอนเนี้ยมันยังไม่ได้ตัดสินเพราะระบบเราว่าเราบอกว่า
ค่ะ
มันจะต้องตัดสินนะทั้งวันไม่ใช่ระหว่างวันเพราะระหว่างวันเป็นการเล่นระหว่างวันเป็นการเล่นของนักการพนัน ไม่ใช่นักเก็งกำไรเลยนะนักการพนันนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนักการพนันเนี่ยต้อง short แล้วสรุปต้อง short ไปตอนที่มันเปิดโดดอันนี้ถ้าระบบเราคุณต้อง short เพราะว่ามันมีเหตุ support เยอะมากว่ามัน overbought
อา
อ่ามัน overbought ด้วยนะครับ
ค่ะ
เพราะเนี่ยมันอาจจะเป็นหนึ่งแล้วมันทำสองแล้วก็ขึ้นทำสามซึ่งเป็นคลื่น
สอง สาม
B ที่พี่บอกก็ว่าการขึ้นรอบนี้ของเซ็ตเนี่ยมันยืดเยื้อมันไม่ลงเร็วหรอกเพราะมันเป็นคลื่น
อืม
B เขาเรียก B cycle นะฮะมันจะยืดเยื้อเป็นหลายเดือนเลยด้วยเหตุอะไรก็ไม่ต้องไปสนใจมัน
ค่ะ
ก็ก็ด้วยด้วยด้วยเหตุเดลต้านี่แหละมันจะประกาศกำไรออกมาแล้วโต แล้วมันก็จะบอกว่ามันไม่ลงอ่าได้ไหมฮะ นะครับ แต่หุ้นอื่นเนี่ยที่คุณเล่นมาเนี่ยคุณต้องไปดูนะครับว่า ถ้าคุณซื้อมาตอนทำ tariff เนี่ยหุ้นหลายๆตัวคุณอย่างมากก็เท่าทุนคุณไม่ได้กำไร แต่หลายๆตัวคุณก็กำไร แต่คุณกำไรไม่เท่ากับซื้อเดลต้า เดลต้าเป็นตัวเดียวที่กำไรพี่ไม่พูดถึงอ่าคำคำว่าซื้อแล้วกำไรแปลว่า ถ้าซื้อมาร้อยล้านพันล้านก็ต้องขายหมดได้ภายในออเดอร์เดียวนะ อันนั้นถือว่าการเก็งกำไรถูกต้องถ้าคุณซื้อมาพันล้านเดลต้าแต่คุณต้องขายแล้วเดลต้ามันลงไปห้าสิบบาทเนี่ยอันนี้ถือว่าไม่ใช่การเก็งกำไรที่ดี นะครับการเก็งกำไรที่ดีก็ต้องขายหุ้นที่คุณซื้อมาเนี่ยทั้งหมดด้วยเพราะฉะนั้นพี่คำจำกัดความของพี่ก็คือเดลต้าเป็นหุ้นที่ขึ้นมาแล้วเป็นการซื้อลงทุนแล้วเป็นการเก็งกำไรถ้าซื้อเจ้าจากนี้ไปเป็นการพนัน ใครจะซื้อเดลต้าจากนี้ไปวิธีคิดว่าเดลต้าจะขึ้นไปจะทำอะไรกับเดลต้าเนี่ยนะคิดซื้อคือการเล่นการพนัน นะครับแยกพวกนี้ออกมันก็จะจบนะฮะ นะครับอันนี้เป็นเป็น ที เฟก ก็ถามว่า
ค่ะ
ระบบไม่แน่จริงใช่ครับระบบไม่แน่จริงมันจึงอยู่มาได้ยี่สิบห้ารุ่นแล้วครับเพราะไม่แน่จริง เพราะถ้ามันแน่จริงอ่ะมันตายไปหมดแล้วครับไปสวนมาตั้งแต่ไหนอ่ะ
ค่ะ
<laughs> สวนมาตั้งแต่เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยห้าสิบสวน short มาตลอดเป็นไงอ่ะ เพราะหลักฐานมันปรากฏว่านักลงทุนไทยเนี่ยเป็นคน short มาตลอดทางของการขึ้นมาถึงตรงนี้ นะครับแล้วต่างชาติก็ long มาตลอดทาง นะครับ แต่เราก็ไม่รู้ว่านักลงทุนไทยที่ short มาเนี่ยนะครับ คุณไม่ได้ hedging อ่ะเพราะว่าที่ขึ้นมา นักลงทุนทั่วไป ขายหุ้นตลอดทางฮะแล้ว short ที เฟก ด้วยแสดงว่าไม่ใช่ hedging แสดงว่าคนละกลุ่มกัน นะฮะแสดงว่าคนคนนักลงทุนรายย่อยเนี่ยขาดทุน ที เฟก อยู่ นะครับ นะครับแต่ก็ยังก็ยัง short อยู่ฮะวันศุกร์ก็ยัง short อยู่
อื ม
ก็ <laughs> ยัง short อยู่ นะครับอันนี้เป็น ที เฟก นะก็ก็ประมาณนี้นะฮะ
ค่ะ
ถ้าใคร short ไปแล้วก็ stop loss ก็พี่ว่าถ้าถ้านักเลงหน่อยก็แปดร้อย นะฮะถ้าใกล้ไปเนี่ยมันอาจจะวิ่งขึ้นถึงเพราะว่ามันอาจจะมีอาการแบบเนี้ยนะฮะ
อืม ค่ะ
ครับ มันจะมีอาการแบบเนี้ยเพราะตอนนี้มันอ่านได้ว่ามันรอมันเป็นการ overbought ที่มันอยู่ห่างจากแนวรับเจ็ดห้าสามเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นการ long แถวเนี้ยไม่ได้เปรียบ แต่การลงมาการลงมาก็ไม่ได้แปลว่า reversal ไม่ได้แปลว่าจบนะฮะ
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าสัปดาห์นี้นะครับเปิดแบบนี้แล้วไปปิดที่เจ็ดห้าสามในวันศุกร์นะ พี่กำลังบอกว่าคุณมีอาการแบบนี้ได้แต่ถ้าคุณลงไปปิดข้างล่างวันนี้ที่เจ็ดห้าสามแสดงว่า จบรอบการขึ้นมาจากข้างล่างที่หกแปดศูนย์ตรงนี้แล้วนะฮะ ที่คุณขึ้นมาจากหกเจ็ดเจ็ดนะจบรอบ เพราะฉะนั้นการดูครบหนึ่งสัปดาห์เนี่ย
ถ้าลงไปปิดที่เจ็ดห้าสาม ค่ะ
ก็มันหลุดไงมันหลุดเนี่ย ก็มันหลุดเจ็ดมันหลุดสิบ
ถ้าหลุด
week ไงมันหลุดสิบ day ไง แต่ระบบก็บอกแต่ว่าถ้ามันลงไปสิบ day ครั้งแรกเนี่ยมันจะไม่หลุดมันจะเด้งก่อน นะครับมันจะเด้งก่อนมันมีมันมีต้องดูอะไรเยอะฮะมันไม่ได้ดูแค่นี้มันไม่ได้ดูแค่นี้
ค่ะ
อ่ะต่อไปทองคำ
อือฮึ
อันนี้อันนี้ที่พูดถึง ที เฟก กับทองคำเนี่ยเป็นระบบการพนันหมดเลยนะ นะครับ
ค่ะ
อ่าทองคำเนี่ยทำทำขึ้น B ใน time frame A อยู่นะฮะที่พี่เตือนมาตั้งแต่วันศุกร์แล้วว่ามันไม่ใช่ short คือคือตอนที่ คุณม่อน ตอนที่ตลาดมันเป็น
ค่ะ
sideway อ่ะมันไม่ใช่ว่าถือ short หรือถือ long ระบบของเราบอกว่าให้คุณเด้ง short แล้วย่อ long ตามกรอบ
อืม
กรอบก็คือกรอบเส้นเขียวกับกรอบเส้นขาว ข้างบนนะฮะตามกรอบนี้ซึ่งราคาจะถึงหรือไม่ถึงก็ได้แต่ที่
ดี
แต่ที่ยืนยันตรงนี้ก็คือ คุณจะ short ได้เมื่อมันเกิดสัญญาณ overbought เกิดขึ้นเท่านั้น ใน time frame หนึ่งมันจะต้อง overbought นะครับใครอยากรู้ว่า
ค่ะ
time frame อะไรก็ไปเรียน
อืม
นะครับมันต้องเข้าเขต overbought นะฮะแสดงว่ามันยืนยัน นะครับแต่เรารู้แหละมันต้อง overbought เพราะว่าอะไรเพราะนี้มันเป็นคลื่นสี่เพื่อทำคลื่นห้าที่สูงกว่านี้ อันนี้อ่านระบบให้ฟังว่าระบบมันเขียนไว้แบบนี้ มันไม่ได้พูดถึงราคานะฮะไม่ได้พูดถึงราคาไม่ได้พูดถึงฟิโบนัชชีนะฮะการขึ้นได้ถึงไหนก็ ก็ได้อะแต่ก็ไม่ควรเกิน สามพันสี่ร้อยสี่สิบ อะไรเงี้ยก็ถึงเก้าสิบเหรียญนะ จะขึ้นไปได้ไหม ระบบบอกว่าระบบบอกไม่ได้หรอกนะฮะ คุณก็ต้องไปทำงานว่ามันมีปัจจัยอะไรที่มากระทบ และคนที่เขาคิดตามปัจจัยนั้นเนี่ยแต่ตอนนี้ไม่ใช่ short ตอนนี้ก็คือน่าจะเป็น รอ short หรือใคร long มาแล้วนะฮะ นะครับคน long มาแล้วเนี่ยจากข้างล่างเนี่ยสามสามศูนย์เก้าเนี่ยสามสามหนึ่งหกอะไรเนี่ยคุณยังไม่ต้องปิดหรอกครับเพราะว่ามันยังขึ้นต่อไปได้อีกมันบอกแบบนั้นนะฮะ มันควรจะขึ้นต่อไปได้อีกจน overbought นะครับเพราะว่าไอ้เนี้ยอันเนี้ยมันบอกว่ายังไงก็ต้อง overbought ไม่ใช่ไม่ใช่ time frame week overbought นะ time frame หนึ่งใน time frame day กับหรือหนึ่งร้อยยี่สิบนะมันต้อง overbought เท่านั้นถึงจะสามารถ short ได้ แล้วก็มีโอกาสที่จะ overbought และ divergence หนึ่งครั้งไม่ใช่สองครั้ง
ค่ะ อืม
ซึ่งซึ่งสองครั้งหรือหนึ่งครั้งก็เกิดอยู่ที่ว่าตอนนั้นเน่ยเป็นกระแสข่าวเรื่องอะไร
ค่ะ
ไม่เกี่ยวกับเทคนิค
อืม
นะฮะ นะครับอันนี้ก็ทองคำก็คือใครถือ long ยังได้เปรียบอยู่
อ่า
แต่ไม่ใช่ถือ long แล้วคิดว่ามันจะขึ้นไปเลยรอบนี้
อ่า sideway เนาะอืม
ไม่ใช่ มันยัง ควรจะมีถ้ามันจะขึ้นไปเลยมันจะบอกเรานะฮะ
ค่ะ
ว่าการขึ้นไปเนี่ยมันต้องเกี่ยวกับปัจจัยทางด้านการเงิน นะครับมันไม่ได้เกี่ยวกับปัจจัยทางด้านสงครามมันจะเกี่ยวกับปัจจัยทางด้านการเงินนะครับ ที่ มีผลของการกระทำนั้นเนี่ย นะฮะพี่ยกตัวอย่างว่าเฟดลดดอกเบี้ย อ่ะเฟดลดดอกเบี้ยแล้วเป็นไง เฟดลดดอกเบี้ยปั๊บมันจะจะวิ่งขึ้นไปเลยเพราะว่าการที่เฟดลดดอกเบี้ยครั้งแรกเมื่อไหร่ นะครับแล้วก็ยืนยันว่าจะลดครั้งต่อไปแล้วจะลดสี่ครั้งต่อเนื่องมันแปลว่าอาชีพขายแล้วเศรษฐกิจมึงจะเริ่มพังอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
นะครับเพราะถ้าลดดอกเบี้ยครั้งแรกเนี่ยมันจะกระตุ้นให้ทองคำขึ้นแสดงว่าเศรษฐกิจชะลอตัว แต่การชะลอตัวของเศรษฐกิจอเมริกาในปีนี้เนี่ยเขาก็คาดอยู่แล้วนะครับว่าจากสามจะเหลือ สองจุดเก้า ซึ่งมันมันรับรู้มาเกือบหมดแล้วในการในการเล่นของกองทุนเขาจะคิดแบบนี้นะเขาจะคิดแบบนี้นะอันนี้ก็เป็นทองคำพี่อธิบายได้แบบนี้บิตคอยน์นะครับ
ค่ะ
บิตคอยก็จะเป็นขาขึ้นที่ชัดเจนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการปรับฐานนะฮะ
ค่ะ
ก็ถ้าเราดูเนี่ยก็น่าจะจบ cycle ที่หนึ่งทำ cycle ที่สองใน time frame day แล้วก็ทำหนึ่งของสามนะฮะใน time frame day ทำสองของสามอยู่นะฮะนะครับเพราะขึ้นมาลักษณะแบบนี้ดันต่อไม่ได้ เพราะว่ามันจะเกิดสัญญาณ divergence เกิดขึ้นนะครับ แล้วสามเนี่ยมันสั้นกว่าหนึ่งฉะนั้นมันมันก็ต้องเป็นขึ้นเขาเรียกขึ้นยืดตัวนี่อยู่ใน
ยืด
Elliott Wave มันจะยืดยืดใน
อือฮึค่ะ
time frame day นะครับ เพราะฉะนั้นการปรับฐานตรงเนี้ยนะครับ ก็กฎกฎของมันก็คือเบรกไปแล้วเนี่ยมันจะย่อมาที่เส้นขาว เพราะฉะนั้นก็ย่อที่เส้นขาวก็ไม่ต้องอันนี้ก็ถามตัวเองว่าเราเรามาจากข้างล่างไหมเรามาจากต่ำแสนไหมก็แนะนำว่าก็ถือต่อไป ถือต่อไปนะครับ
ค่ะ
ส่วนถ้าใครไป Ethereum นะฮะ
ค่ะ
อันนี้ก็ขึ้นมาเพราะกระแสเรื่องเรื่องอ่าเรื่องของ
กฎหมาย
กฎหมาย Act สาม
ที่เนี่ย
Act นะฮะของของอันเนี้ยมันจะมาทำให้อ่าการ
แอก เรียม
ระบบธนาคารที่ผ่านที่ผ่านในระบบบล็อกเชนเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้แบบจริงจังผ่าน stable coin เนี่ยคือม่อนเราสามารถเอา
ค่ะ
stable coin เนี่ยไปฝากนะฮะ
ค่ะ
ไปฝากในในเอาไป stake อะ
อืม
นะครับ แล้วก็ได้ดอกเบี้ย แล้วก็ธนาคารเนี่ยก็สามารถเอา stable coin ไปปล่อยกู้เป็น stable coin
อา ค่ะ
คนที่ได้ stable coin ไปก็สามารถเอา stable coin แลกไปเป็นดอลลาร์แล้วก็เอาเงินเนี้ยไปทำธุรกิจ โอเคป่ะ
ค่ะ เอา
มันไม่เหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนว่าเวลาคุณ stake เนี่ย คุณจะกู้เงินเนี่ยในระบบของบล็อกเชนเนี่ย ระบบของเหรียญเนี่ย คุณจะต้องมีเหรียญอยู่ก่อน แล้วคุณ stake ไว้
วาง อืม
คุณเอาเหรียญมามาวางไว้ แล้วคุณก็กู้ไป แต่การกู้ไปเนี่ย มันกู้เพื่อเอาไปซื้อ เพราะคุณคุณต้องเอาสิ่งที่ซื้อมาเป็นหลักประกันอีก คุณกู้ไปเนี่ยคุณเอาไปซื้อมันเหมือนระบบระบบของ
อือฮึ
margin
ค่ะ
ถูกไหมครับ มันมันไม่ใช่ระบบธนาคารนะฮะ แต่ถ้าถ้าเป็นระบบที่กฎหมายออกมาควบคุมเรื่อง stable coin คนที่จะทำ
จริง
stable coin จะต้องเป็นใครจะต้องมีอะไรแบบนี้นะครับ
อา กด
อ่าเพราะ stable coin พี่อธิบายแล้วว่า stable coin กับดอลลาร์เนี่ย มันจะหายไปมันจะไม่พอเพียง ถ้าราคาสินสินทรัพย์มันขึ้นไป แล้วรอบก่อนเนี่ย stable coin มันหายไปไหน มันมันหายมาจากการที่คุณออกเหรียญแล้วมาขายทิ้ง แล้วแลกเป็น stable coin แล้วแลกเป็นดอลลาร์ออกไป มันทำให้คนที่เขาอยู่ในระบบ ที่เขาลงทุนในเหรียญคริปโตจริงๆเนี่ย เวลาเขาต้องการขายเขาไม่มี stable coin ให้แลก เมื่อไม่มี stable coin ให้แลกเนี่ยเขาก็ไม่มีทางที่จะแลกกลับไปเป็นดอลลาร์ได้ เพราะมันคนละโปรโตคอล
ค่ะ
ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นกฎหมายของทรัมป์มันก็จะทำให้ว่าถ้า stable coin มันขาดเนี่ย
จริง
คุณจะต้องทำยังไงนะครับ
ค่ะ
มันจะเกิดจากตอนที่มีคนเนี่ยขายพร้อมๆกัน ขายเหรียญพร้อมๆกัน แล้วต้องการดอลลาร์ มันถึงจะเกิด stable coin ขาด มันจะทำให้ราคา stable coin มันวิ่งขึ้นไปสูงนึกออกไหมฮะ
ค่ะ
มันกลายเป็นว่าคุณก็ไปเก็งกำไรค่าเงิน
อืม
stable coin คือค่าเงินนะคือค่าเงินเหมือนในเงิน fiat แต่มันเป็นฝั่งของคริปโต stable coin มันต้อง stable ไม่ใช่ว่ามันขึ้นไปแค่สี่เหรียญอย่างเงี้ย เมื่อเทียบกับดอลลาร์แบบเนี้ยมันไม่ได้มันต้องหนึ่งต่อหนึ่งเพราะมัน stable coin เนี่ยระบบคราวที่แล้วมันพังเพราะแบบนี้
ค่ะ อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่ทรัมป์เข้ามาแก้ปัญหาแบบเนี้ยมันจะทำให้โลกดิจิทัลเนี่ยมันเกิดขึ้น
ค่ะ
นะครับซึ่งมันจะต้องไป run ใน Ethereum
อืมทำให้ Ethereum วิ่ง
หรือไม่ก็โซ
อืม
อ่ามันก็ทำให้ Ethereum ขึ้นมาตอนนี้ แล้วพี่เขาคิดว่ามันเกิดขึ้นเร็ว เพราะว่ามันไม่ใช่เพิ่งเริ่มทำระบบเนี่ยมันพร้อม ระบบมันพร้อมมา
ค่ะ
Ethereum อะไรเนี่ยมันพร้อมมาตั้งนานแล้ว
กรอบกฎหมาย
แต่ธุรกิจมันไม่พร้อมเพราะเรื่องกฎหมายควบคุม ที่ตอนเรียนพี่ก็บอกว่าไอ้เนี่ยมันต้องมีกฎหมายออกมาควบคุมคำว่า decentralize กับการมีกฎหมายควบคุมเป็นคนละเรื่อง
ค่ะ
เป็นคนละเรื่องกัน และที่สำคัญอีกถ้าต้องการให้สิ่งนี้นะครับ
เกิด
อ่ามันสามารถที่จะมีคนเข้ามาใช้แล้วไม่กลัวนะครับ ไม่กลัวเรื่อง private key ของตัวเองเนี่ยจะหายไปจะถูกแฮกนะฮะมันจะมีบริษัทประกันเนี่ยมารับฝาก
ค่ะ อืม ค่ะ
มารับฝากรับฝากไม่ถึงว่าเขารับรู้ แล้วถ้ามันถูกแฮกเนี่ย
คีย์
เมื่อไหร่นะฮะถ้าถ้าถ้าไอ้ตัวเนี้ยมันถูกแฮกเมื่อไหร่เขาต้องรับผิดชอบกับ
อืม ค่ะ
ไอ้การหายไป เขาจะรับผิดชอบกับการหายอย่างเดียวนะ การหายนะ
ค่ะ
การหายของ
ค่ะ
ถ้าคุณลืม private key เนี่ย
ค่ะ อะฮะ
คุณสามารถไปขอจากเขาได้
ค่ะ
อ่าโดยจ่ายค่าธรรมเนียมอันนี้มันมันจะเกิดซึ่งซึ่งมันมันมันต้องต่ำมากนะฮะมันก็จะเกิดเรื่องของไม่ต้องกลัว
ค่ะ
private key หาย เพราะมันได้ได้การดูแลของขององค์กรหนึ่งอะนะฮะนะครับ
ค่ะ
ที่มาดูแลพวกนี้ให้ก็น่าจะเป็นเรื่องของการประกันการการลืมการหายของ <laughs> private key
ค่ะ ได้ เดี๋ยวเราไปเมาท์กันยาว ๆ ได้ค่ะ อะทีนี้ในส่วนของหุ้นล่ะคะพี่นิพนธ์
โอเคครับ
อ่า
ครับ
มีหุ้นอะไรติดตามแบบไหนอย่างไรไหมคะในตอนนี้?
พี่คิดว่ายังอาการของหุ้นเนี่ยมันจะออกในตอนประกาศกำไรไตรมาสสามพี่คิดว่ากำไรไตรมาสสองเนี่ยของในอเมริกาเนี่ยยังประกาศออกมาดีอยู่นะฮะ
อ๋อค่ะๆ
แล้วถ้าคุณเล่นหุ้นในอเมริกาให้คุณแยกนะครับว่าหุ้นตัวไหนที่รับผลกระทบกับทรัมป์ tariff บ้าง เราจะเห็นว่าหุ้นที่เราเล่นอยู่ทุกตัวเนี่ยที่เป็น tech อ่ะไม่มีตัวไหนได้รับผลกระทบจากการขึ้นภาษีของทรัมป์ไม่ว่าจะเป็นการส่งออกหรือนำเข้านะฮะเพราะฉะนั้นให้แยกให้แยกให้ออกนะครับว่าให้เรื่องเรื่องของผลกระทบจากทรัมป์
ค่ะ อืม
tariff เนี่ยแม้ประเทศไทยเนี่ยคุณก็ต้องแยกให้ออกว่าบริษัทไหนที่รับผลกระทบจากทรัมป์
ค่ะ
tariff นะครับมันไม่ใช่ทุกบริษัทที่มันเกี่ยวข้องกับเซ็ตถ้าคุณจะเล่น
อืม
ทีเฟกนะฮะ
ค่ะ
นะครับพี่คิดว่าหุ้นในในในอเมริกาเนี่ยนะครับเราก็ยังลงทุนตามระบบของเราอยู่ คุณจะเล่นหุ้นอะไรล่ะ คุณก็ต้องเข้าใจหุ้นตัวนั้นว่าคุณซื้อมันเพราะอะไรนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืมดีค่ะ
พี่คิดว่าถ้าเราเริ่มหลักการเนี่ยพี่มองว่าในอเมริกาเนี่ยหุ้นยังขึ้นได้อยู่นะฮะแล้วถ้าจะเกิดผลเนี่ยในเรื่องของ เงินเฟ้ออะไรหรือหรือมันจะลงเนี่ยมันก็จะเกี่ยวกับหุ้นแค่บางตัวที่ที่ที่มัน over value มันจะไปพานทั้งหมดไม่ได้เพราะสิ่งที่ผ่านมาในอดีตมันยืนยันแล้วว่าการที่ดาวโจนส์ลงอ่ะ
ค่ะ
นะครับหรือการลงมาจากทรัมป์ tariff มันเป็นโอกาสซื้อทุกครั้งของหุ้นที่เป็นเทคโนโลยี
ค่ะ
นะครับ
อืม
บ้านเราพี่ก็คิดว่าถ้าเกิดเดลต้ามันลงมาใหม่มันก็เป็นโอกาสซื้อของเดลต้า
ได้ค่ะ
เหมือนกันเพราะว่ามันเป็นหุ้นดีแต่ราคาถ้ามันลงมันไม่แพงมันก็จะ
อืม
มันก็น่าซื้อเหมือนกันถ้าเรา
ค่ะ
เราเราอ่าคุ้นเคยกับ ecosystem ของของตลาดหุ้นไทยก็ไม่ต้องไปต่างประเทศก็ได้แต่คุณต้องเล่นหุ้นเดลต้า
ค่ะ อา เดลต้านี้
แต่แต่วันนี้ถามพี่แนะนำซื้อไหมพี่ไม่แล้วถึงถึงเวลาเนี่ย
ค่ะ
ซื้อตรงไหนแล้วพี่จะบอกทุกครั้งรอบแรกพี่ก็บอกให้ซื้อเจ็ดสิบรอบหลังพี่ก็บอกหกสิบ
อืม
นะครับแต่แถวนี้ซื้อไหมถามคนอื่นไม่ใช่ถามพี่เพราะพี่แนะนำซื้อครั้งเดียว ตามระบบเท่านั้น
ค่ะอะ
เพราะมันอันตรายแต่ใครจะได้หรือไม่ได้ก็ต้องไปเสี่ยงโชคกันเอาใครรันตามระบบนะฮะของการลงทุนในหุ้นเนี่ยโดยใช้แค่เส้น
ได้ค่ะ อืม ค่ะ อืม
อี เอ็ม เอ เนี่ยในกราฟเนี่ยใน ไม่ว่าในหุ้นอะไรเนี่ยคุณก็จะไม่พลาดคุณก็จะถือเดลต้ามาถึงวันเนี้ยโดยตามระบบ
ค่ะ
ไม่ไม่มีสัญญาณขายเดลต้าด้วยในวันนี้นะฮะถึงตอนนี้ยังไม่มี
อืมค่ะ
นะครับหรือถ้าขายเนี่ยคุณมาจากหกสิบอ่ะคุณก็ไม่มีทางขายยังไงก็และขาดทุน
อืม ค่ะ
อ่าคราวนี้โซนเนี่ยให้เราดูว่าถ้าเดลต้าเนี่ยมันเกิดประกาศกำไรไตรมาสนี้แล้วมันโตมันโตอยู่แล้วล่ะนะฮะ
อืม ได้ค่ะ
โซนรับมันอยู่ที่หก ใหม่นะฮะ คุณไม่ต้องสนใจด้วยว่าเซ็ตมันจะเป็นไงหุ้นตัวอื่นจะเป็นไงมันคนละเรื่องเลยนะฮะเพราะเขาเป็นหุ้นดีที่อยู่ในอะไรฮะ
ค่ะ
เขาอยู่ในห่วงโซ่อุปทานของอุตสาหกรรมไอทีนะฮะของ
ของโลก
เอ ไอ นะครับของ เอ ไอ เลยคือเขาถูกต้องอยู่นะฮะ นะครับ แต่การที่มันไม่มีหุ้นจะทำให้ขึ้นเนี่ยมันก็จำเป็นต้องเอามาเล่นทำให้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยมันเป็นไปตามตลาดต่างประเทศเพราะฉะนั้นเวลาเราเราก็ต้องคิดว่าเราจะเล่นกับเขาไหม นะครับ
ค่ะ
พี่ว่าไม่ไม่ใช่ เค ซี อี ฮาน่าหรอกพี่ว่าเดลต้าเนี่ยแหละ
ต้า ตัวเดียว ตัวโดดค่ะ
ต้องครับ
โอเค <chuckles> ค่ะ อะ ได้ สำหรับนักลงทุนที่สนใจเรื่อง System Trade สี่บวกหนึ่ง นั่นเองนะคะ เรื่องราวของตลาดหุ้นไทย หุ้นนอก หุ้นต่างประเทศ หรือในส่วนของทางด้านการเก็งกำไรสินทรัพย์ต่างๆ บิตคอยน์ หรือว่าในส่วนคริปโตอื่นๆ แล้วก็ในส่วนของข้อมูลโดยเฉพาะนะคะ นักลงทุน อ่ะ ก็ฝากนักลงทุนไว้สอบถามไปที่ แอท บี แอล แอล เอ็ม ไอ ขอบคุณมากเลยนะคะ พี่นิพนธ์ขอบคุณค่ะ
ครับดีครับ
อ่า การบรรยายของคุณนิพนธ์ได้อธิบายไปอย่างเห็นภาพชัดนั่นเอง ก็ฝากนักลงทุนไว้ น่าสนใจจริงๆ